ฮัลโหลทุกคนวันนี้แก๊งลูกหมีก็จะพามาปั่นจักรยานเที่ยวรอบสวนศรีนครเขื่อนขันธ์บางกระเจ้ากัน พอมาถึงเราก็จะมาเช่าจักรยานเพื่อเข้าไปปั่นในสวนกัน บอกเลยว่าที่เนี่ยร้านเช่าจักรยานมีหลายร้านมากๆใครถูกใจร้านไหนก็เข้าร้านนั้นได้เลย ราคาเช่าจะอยู่ที่คันละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ภายในสวนก็จะมีสวนที่ให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจ จุดให้อาหารปลา จุดศึกษาต้นไม้
นี่คือ ต้นจากผู้พิชัด ผู้พิชัด <laughs> ผู้พิชิตยึดครองดินเลน อันนี้แบบมันแห้งแล้ว
ลองเคี้ยวดูไม่เชื่อว่าเหนียว
นี่ก็ปั่นมาถึงหอดูนกแล้วจ้า ใช่ปะนะ ใช่แล้ว
และที่ไฮไลท์สุดๆ คงจะหนีไม่พ้นหอดูนก เพื่อนๆ อย่าลืมมาถ่ายรูปมุมนี้กันล่ะ แอบกระซิบว่ามันเป็นมุมยอดฮิตเลยนะ
เนี่ยก็คือขึ้นมาที่หอดูนก เจอหลายตัวเลย
นกเหรอ
แมงหวี่เป็นฝูงเลย
ที่สำคัญทางสวนก็ใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมด้วย เขาก็ตั้งจุดบริการถังขยะตามจุดต่างๆ ใครที่มีขยะก็อย่าลืมแยกทิ้งลงถังกันด้วยนะ อย่าทิ้งในสวนเด็ดขาด บอกเลยว่ามาที่เนี่ยได้ทั้งใกล้ชิดธรรมชาติ
ออกกำลังกาย
และที่สำคัญคือมีจุดเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้และนกหายากด้วย ทางสวนเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตีห้าถึงหนึ่งทุ่ม วิธีการมาที่นี่ก็จะมาได้สามวิธีเลยก็คือ อย่างแรกนั่งเรือ อย่างที่สองรถเมล์สายพระประแดงบางกอบัว
อย่างสุดท้าย
จะขับรถมาเองก็ได้นะ
ใครกำลังมอง
หาที่พักผ่อนหย่อนใจใกล้กรุงเทพก็อย่าลืมที่นี่นะ